โป๊ยเซียนสีแดงจ้ะพี่น้องงามงาม ความเจริญเด้อจ้ะพี่น้องเฮา พี่ตื้อทั้งหลายทั้งหลายที่เบิ่งคลิปเดียวกันก็ขอให้เฮงปังๆเด้อจ้าเด้อ โป๊ยเซียนสีแดงจ้ะพี่น้องงามงาม ซื้อหยังดอกเป็นผู้เงินผู้ทองบ่จัก ก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ต้นโป๊ยเซียนล่ะฮู้จั่งใดดอกคันบ่ฮู้ก็ว่าเป็นมงคลก็มาปลูกโลดนี่ว่าแต่เงินเงินนี่ล่ะ จักอิหยังดอก ว่างามก็เลยมาปลูก ซื้อหยังดอกเป็นผู้เงินผู้ทองบ่จัก ก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ต้นโป๊ยเซียนล่ะฮู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ล่ะ งามงาม ความเจริญเด้อจ้ะพี่น้องเฮา พี่ตื้อทั้งหลายทั้งหลายที่เบิ่งคลิปเดียวกันก็ขอให้เฮงปังๆเด้อจ้าเด้อ โป๊ยเซียนสีแดงจ้ะพี่น้องงามงาม คักโป๊ยเซียนนี่ก็ เสียงทายเนาะพี่น้องเนาะตามเขาว่า เสียงโป๊ยเซียนเสียงทายเพิ่นว่า ดอกขาวนั่น อันนี้ก็ต้นซื้ออีกซื้อหนึ่ง อันนี้แคระ โป๊ยเซียนแคระหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนั้นเขาว่าต้นเงิน ต้นเงิน จักซื้องาม พืชมงคลจ้ะพี่น้อง วาสนาก็เป็นพืชมงคล ทองไร่ก็เป็นพืชมงคลคือกัน ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อ บาง อันนี้แคระ เพื่อเสี้ยนแคระหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนั้นเขาว่าต้นเงิน ต้นเงิน จักซื้อ ต้นเปอร์เซียนดอกเปอร์เซียนเนาะสีสวยสวยพี่น้องว่าบ่ ดอกงามงามสีสวยสวย พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ล่ะ งามงาม โปยเซียนงามงามพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ โปยเซียนงามงามพี่น้อง มีสีชมพูเบิดเลย ดอกโปยเซียนงามพี่น้องเอ้ย ว่างามดีกับมาปลูกพี่น้องเอ้ย พ่อได้เปิดเพื่อนหัว อันนี้แคระ โปยเซียนแคระหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนั้นเขาว่าต้นเงิน ต้นเงิน จักซื้อ สวนของยายทองเอง มีทองอุไรจ้ะพี่น้อง กำลังจะออกช่องามงามพี่น้องเอ้ย จะได้ดอกกันโมโหเขาว่าเป็นมงคลกับว่าปลูกโลดนี่ว่าถึงเงินเงินนี่ล่ะ จักเอ็นหยังดอก ว่างามก็เลยมาปลูก งามงาม ต้นวาสนาก็ ตัดดอกทีนึงมันต่ำจ้ะพี่น้องงามซื้อหยังดอกเป็นผู้เงินผู้ทองบ่จัก ก็บ่ฮู้ ฮู้ที่ต้นตัวเสี้ยนล่ะฮู้ดอกขาวนั่น อันนี้ก็ต้นซื้ออีกซื้อหนึ่ง ดอกขาวนั่น อันนี้ก็ต้นซื้ออีกซื้อหนึ่ง จะได้ดอกกันโมโหเขาว่าเป็นมงคลกับว่าปลูกโลดนี่ว่าถึงเงินเงินนี่ล่ะ จักเอ็นหยังดอก ว่างามก็เลยมาปลูก สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยายทองพามาชมสวนเด้อจ้ะพี่น้อง งามงาม พืชมงคลจ้ะพี่น้อง วาสนาก็เป็นพืชมงคล ทองไร่ก็เป็นพืชมงคลคือกัน โป๊ยเซียนสีแดงจ้ะพี่น้องงามงาม ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อ บาง ผักอีตูผักอีตูไทยมีเด้อพี่น้อง อันผักใบกะเพราหอมหอม ทางหลัง ดอกขาวนั่น อันนี้ก็ต้นซื้ออีกซื้อหนึ่ง โป๊ยเซียนงามงามพี่น้องมึงนี่ล่ะ ผักโป๊ยเซียนนี่ก็ เสียงไทายเนาะพี่น้องเนาะตามเขาว่า เสียงโป๊ยเซียนเสียงไทายเพิ่นว่า ใจ สบายอกสบายใจเนาะพี่น้อง ยอดต้นพุทธจ้ะพี่น้อง ต้นพุทธเนี่ยเอาไว้สบูชาพระจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยายท่องพามาชมสวนเด้อจ้ะพี่น้อง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อ บางคนเจริญด้วยจ้ะพี่น้องเฮา พี่ตื่นทั้งหลายทั้งหลายที่เบิ่งที่เดียวกันก็ขอให้เพ่งปังๆด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีจ้ะพี่น้อง ยายท่องพามาชมสวนด้วยจ้ะพี่น้อง ผักอีตูผักอีตูไทยมีเด้อพี่น้อง อันผักใบกะเพราหอมหอม ทางหลัง ต้นโป๊ยเซียนดอกโป๊ยเซียนเนาะสีสวยสวยพี่น้องว่าบ่ ดอกงามงามสีสวยสวย ผักอีตูผักอีตูไทยมีเด้อพี่น้อง อันผักใบกะเพราหอมหอม ทางหลังงามงาม พืชมงคลจ้ะพี่น้อง วาสนาก็เป็นพืชมงคล ทองไร่ก็เป็นพืชมงคลคือกัน ดอกโป๊ยเซียนงามๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะ เอาล่ะแค่นี้จ้าเด้อ มีความสุข พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะ งามงาม คักโป๊ยเซียนนี่ก็ เสียงไทายเนาะพี่น้องเนาะตามเขาว่า เสียงโป๊ยเซียนเสียงไทายเพิ่นว่า คักโป๊ยเซียนนี่ก็ เสียงไทายเนาะพี่น้องเนาะตามเขาว่า เสียงโป๊ยเซียนเสียงไทายเพิ่นว่า